ทุกคนวันนี้หนุนนามาหาคุณยายอีกแล้วไปดูซิวันนี้คุณยายจะบ่นอะไรหนุนาไม่ได้มาหาท่านหลายวันมากคือต้องบุนแน่ๆแหละวันนี้ก็เลยเอากล้วยบวดชีที่เป็นกล้วยบวดชีนมสดนะคะมาฝากคุณยายเมื่อกี้เราไปวัดมาแล้วเนาะวันนี้เราก็มาหาคุณยายเอาขนมให้คุณยายจ้าเอสวัสดีค่ะ นอนอยู่ค่ะทุกคนกำลังนอนอากาศดีไงคะวันนี้ลาไก,ก็อนลว่านมีอันนี้พูดไปหาเธอบอสไหนยังข่าวบ่ข่าวะอะไรยังมีพูดไปหาบอเมื่วานพูมีคนไปหาไหมอ๋อใครอะคะถ้ากันไปยังว่านมื่วานไปไหนกันอ๋อเมื่อวันเมื่อวันพาคุณขับรถไปหาหมอคะ่ะคนขับรถเขาเป็นภูมิแพ้กําเริบคุณยายไปหรอ ไปแล้วอยๆไปถามหาทัพทัมท่งกับมดที่เลี้ยงตกกระจายหมดไปแล้วไม่เจอหนูหรอคะไม่โอ้ทางไม่รู้เลี้ยงเลยแม่ยโอ้ไปหาที่บ้านไปหาที่บ้านแล้วไม่เจอเอากล้วยไปซ้อมบีบารดี้เป็นได้แต่งไปอันไปหอมเป็นแตงกวามีการหยุดอกับหมอน้อยใจน้อยใจไรนักกินมานน่ะรับไปให้ เดี๋ยวง้อ,อก,ก่อนนะทุกคนนะง้อ,อก,ก่อนนะปิดคิ้